เพราะนายคนนี้ก็ทอดแหอยู่ก็เลย ทำยังไงล่ะนะก็เอาเอาตอกเอาอ่าก็จะเอา เขามีมีที่ที่ร้อยปลาน่าจะเป็นตอกมั้ง นะรู้จักตอกไหมครับ ไม้ไผ่ที่ก็มาเหลาออกมามาผ่าออกมาเป็นซีกๆนะเป็นตอกนะ เพื่อจะร้อยร้อยปลาเป็นพวงไว้นะร้อยพวงน้อยพวงใหญ่ก็ขายหมดเลยครับนายทุกตะก็มาช่วยร้อยแล้วก็ขายอันนี้ครึ่งกหาปณะอันนี้มาศกหนึ่งเนี่ยขายจนหมดเลยนะ ขายจนหมด ชาวประมงก็เลยบอกว่า อ้าวเมื่อแกขายหมดแล้ว ฉันก็ไม่มีอะไรกินแกก็ไม่มีอะไรกิน นะเพราะว่าขายหมดแล้ว แต่ว่าฉันมีปลาที่หมกไว้ในทราย ที่ที่กะไว้เอาไว้กินนั่นแหละนะที่ไม่เอามาขายถ้าเอาขึ้นมา ขายอยู่บนเรือเนี่ยเขา คนมาซื้อหมดแน่นอนก็เลยต้องซ่อนไว้ไงครับนะซ่อนไว้ก็ ชาวประมงก็เลยบอกว่างั้นฉันจะให้ ปลาที่หมกไว้ในทรายเนี่ยนะที่ฉันหมกไว้เนี่ยคือก็ปิดปิดไว้ฉันจะให้แกก็แล้วกันเป็นปลาตะเพียนครับ เป็นปลาตะเพียนที่เก็บไว้งั้นฉันจะยกให้เป็นค่าแรงของแกที่ที่แกช่วยช่วยขายปลาช่วยฉัน แกก็ได้ตกลงว่าวันนั้นได้ทั้งผักได้ทั้งปลานะครับปลาตะเพียนนะ ก็กลับบ้านเตรียมภัตตาหาร วันรุ่งขึ้นเตรียมภัตตาหารแต่เช้าตรู่ เตรียมภัตตาหารแต่เช้าตรู่ ทีนี้พระอินทร์คือท้าวสักกะเนี่ยได้ทราบว่านายทุกขจะนายทุกขตะเนี่ย จะทำบุญกับภิกษุสงฆ์แล้วก็คิดต่อไปว่า แกจะทำบุญถวายภิกษุสงฆ์เนี่ยภิกษุสงฆ์รูปไหนจะมาฉันที่บ้านแกแกจะได้พระท่านไหน นะ ก็เลย แปลงร่างมาเป็น พ่อครัวพ่อครัวแก่ๆคนหนึ่งเดินตามถนนมามาถามว่าในที่นี้ จะมีใคร จ้างผมไหมผมเป็นพ่อครัว นะมาขอรับจ้าง นายทุกขตาก็ ทำอาหารไม่เป็นหรอกครับ ทำอาหารไม่เป็นมีผักกับมีปลา ก็เลย อยากจะได้พ่อครัวอยู่นะแต่ว่าไม่มีเงินจ้าง นะก็เลยพูดกับท้าวสักกะแปลงร่างมาว่า ผมไม่มีเงินจ้างแต่ผมจะยกบุญให้ท่าน เพราะว่าวันนี้ผมได้ภัตตาหาร ผมจะทำอาหารถวายพระเถระรูปหนึ่งพระเจ้าพระสงฆ์รูปหนึ่ง ผมไม่มีค่าจ้างแต่จะยกบุญให้ท่านเป็นค่าจ้างก็แล้วกัน ท้าวสักกะปลอมก็เลยบอกว่าดีสิฉันก็อยากได้บุญก็เลยรับจ้างที่จะไปเป็นพ่อครัวบ้านนายทุกขตะ เนี่ย พระอินทร์แปลงร่างมาเป็นพ่อครัวเนี่ยทำอาหารแบบ เนรมิตเอาเลยครับหอมกรุ่นทำเสร็จแล้วเอาถาดปิดไว้ เอาถาดปิดไว้ แต่ว่าข้างในเนี่ยหอมตลบอบอวนไปหมดแล้วอร่อยมากเลยครับมีโอชาทิพย์ใส่โอชาทิพย์ของเทวดาเข้าไปด้วยฉะนั้น ได้เวลาภัตตาหารพระอินทร์พ่อครัวก็บอกว่า คุณทุกขตาได้เวลาแล้วไปนิมนต์พระพุทธเจ้าไปนิมนต์ภิกษุที่ท่านรับไว้มาฉันสิเดี๋ยวจะสายนะ นะภิกษุพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ายังไม่ออกจากยังไม่ออกจากวัดนะครับพระพุทธเจ้าในคืนนั้นเนี่ยพระองค์ส่องพระญาณไปดูว่า พรุ่งนี้จะมีอะไรหนอเราจะได้ไปบิณฑบาตที่ไหนหนอ ก็ไปเห็นนายทุกขตะเข้ามาในข่ายพยานของพระองค์ ว่า อะไรเนาะทำไมให้นายทุกขตะถึงมาเข้าในข่ายพยานของพระองค์ก็เลยท่านก็เลยส่องพยานต่อไปว่า เหตุนี้จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นเพราะว่านายทุกขตะเนี่ยจะไม่ได้พระ ยกเว้นเราเสียเนี่ยจะไม่มีใครไปได้ไปบ้านของนายทุกขตะเลยเพราะว่าไอ้อุบาสกคนนั้นเนี่ยลืมลืมจดบัญชีไว้ก็เลยไม่ได้พระพระก็ไปหมดแล้วไปบ้านอื่นหมดแล้ว นะไปขอเขาก็ไม่ให้ นะฮะพระเจ้าเห็นเหตุนั้นก็เลยจำเราจะต้องไปโปรด ท่านบอกว่าธรรมดาพระพุทธเจ้าเนี่ย ไปอนุเคราะห์สงเคราะห์คนยากจนเข็นใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าฟ้าพระราชามหาเศรษฐีรวมไปถึงท้ายที่สุดนะรวมไปถึงคนยายาจกวณิพกขอทานพระพุทธเจ้าก็ไปโปรดโดยเฉพาะคนเข็นใจนะครับ ฉะนั้น นายทุกขตะก็ รอพระพุทธเจ้าที่จะไปโปรดแต่ว่าพระพุทธเจ้ายังไม่ได้ออกจากพระกันทกุฎี ภิกษุสงฆ์เนี่ยที่ได้รับนิมนต์แล้วเนี่ยสองหมื่นรูปไปแล้ว เขามารับเจ้าภาพมารับไปแล้วไปแล้วหนึ่งพันรูปสองพันรูปห้าร้อยสองร้อยไปแล้วไปหมดแล้ว ทีนี้นายทุกขตะก็เดินไปหาอุบาสกผู้เป็นผู้เขียนบัญชีน่ะผู้รับทานมาเนี่ย ไหนล่ะ พระผมอ่ะ หมดหรือยัง ตายแล้วว่าอย่างนั้น ผมลืมผมลืมจดไว้ แล้วก็พระก็ไปบ้านของ คนอื่นหมดแล้ว ครั้นผมจะไปขอมาให้เนี่ยเขาคงไม่ให้หรอกไม่มีใครให้แน่นอน นายคนนายทุกขตาร้องไห้เลยครับ นะอุตส่าห์ บากบั่นทำทำงานตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยวันนี้ก็ใจชื่นใจยินดีเลยแหละใจยินดีชื่นชมยินดี ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนอนเกือบจะไม่หลับด้วยซ้ำไปนะพอมาฟังว่าพระไม่มีไปบ้านของตัวเองหมดแล้วร้องไห้เสียใจทำไมต้องทำแบบนี้กับผม นะ อุบาสกก็เลยบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งอยู่ในวัดเนี่ย ท่านลองไปดูนะ ลองไปดูเหลืออยู่คนหนึ่งอ่ะ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในวัดนะ แล้วพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ในพระคันธกุฎีเนี่ยมีพระราชามีพระมหาเศรษฐีมารออยู่หน้าประตูครับ มารออยู่หน้าประตูมารอทำไมมารอว่าพระพุทธเจ้าถือบาตรออกมาเนี่ยเปิดประตูถือบาตรออกมาเนี่ย ถ้ายื่นบาตรส่งบาตรให้พระราชาหรือมหาเศรษฐีท่านไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไปกับคนนั้นจะเสด็จไปดำเนินเสด็จไปฉันที่บ้านของคนนั้นแต่วันนั้นพระพุทธเจ้าไม่ออกมาครับปิดประตูเงียบ พระราชาพระเจ้าปเสนทิโกศลเป็นต้นเนี่ย ก็นั่งอยู่อย่างนั้นน่ะนะประทับนั่งอยู่ตรงนั้นไม่กระแอมกระไอเลยฮะ ไม่ได้ไปเคาะประตูอาจารย์หลวงพ่อหรือว่าพระพุทธเจ้าครับนิมนต์ครับไม่ได้มีไปเคาะนะครับ ของพวกเราเป็นไงตึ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 งอาจารย์อาจารย์อาจารย์ อย่างนี้ฮะห้องน้ำพังไปแล้วบานหนึ่งไปแล้ว <laughs> นะ <coughs> ฉะนั้น นายทุกตะก็เดินเข้ามาวัดเพื่อจะมานิมนต์ไม่รู้หรอกว่าจะมานิมนต์ใครก็เดินไปเดินมาไม่เห็นพระสักรูปก็เหลือแต่ เห็นใครมันโอ้นั่งอยู่ หน้าอยู่พระคันธกุฎีเนี่ยเห็นพระราชาเห็นมหาอมาตย์เห็นมหาเศรษฐี <coughs> นั่งอยู่ก็คงจะคิดว่า กุฏิเนี่ยมีพระแน่นอนแหละก็เลยเดินเข้าไป เดินเข้าไปยืนอยู่หน้าพระคันธกุฎีพระพุทธเจ้านุ่งสบงทรงจีวรอุ้มบาตรออกมา พอดีพอดีทรงบาตรให้นายทุกตะครับเป็นไงอัศจรรย์ไหม ขณะที่พระราชานั่งรอพระเจ้าก็ไม่ออกมานะครับนายทุกตะมาถึงเปิดประตูมา ส่งบาตรให้ พระราชา มหาเศรษฐีทั้งงงไปหมดเลย ไอ้นายทุกตะคนนี้มันมายังไงเนี่ย นะเป็นใครอะไรมายังไงทำไมมาตัดหน้าเรานะแต่เขาก็รู้นะครับว่าคนที่มา ที่พระเจ้ายื่นบาตรให้เนี่ยเป็นคนมีบุญทั้งก็พระราชาก็ไม่ไม่เอะอะโวยวายก็เลยถามว่า นายทุกตะ เธอจะเลี้ยงเธอจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าไหวไหมเนี่ย ส่งบาตรให้ผมเถอะ ผมขอบาตรเถอะ ผมจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าเองงั้นผมจะให้คุณร้อยหนึ่งพันกหาปณะเป็นค่าตอบแทนนายทุกตะกอดบาตรแน่นเลยครับ ไม่ให้ใครแล้วนะไม่ให้ใครแล้วไม่เอาแล้วผมไม่พันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งล้านหนึ่งจะเท่าไหร่ผมก็ไม่เอาแล้ว นะผมจะเอาพระพุทธเจ้านี่แหละนะผมจะพาพระพุทธเจ้าไปฉันนี่แหละไม่กอดบาตรไว้นั่นเลยไม่ให้ใคร นะพระราชามหาอมาตย์ก็จนใจที่จะพูดที่จะเกลี้ยกล่อมก็เลย คิดว่างั้นเราจะติดตามไปดูว่านายทุกตาเนี่ยมันจะเลี้ยงพระพุทธเจ้าได้ไหม นะถ้าเลี้ยงพระพุทธเจ้าไม่ได้ เราจะ รับพระพุทธเจ้าไปเลี้ยงแทนนี่อย่างนี้นะครับ พระบางรูปบางท่านสมมตินะครับยกตัวอย่างอาจจะมีจริงก็ได้พอไปถึงบ้านโยมพอไปเห็นกับข้าวโยมโอ้แค่นี้เหรอโยมไปดีกว่าอย่างนี้ก็มีนะ <laughs> อาจจะมีก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพระราชาพวกมหาอมาตย์ก็เลยติดตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปข้างหลังข้างหลังไปบ้านนายทุกตะทุกตะก็อุ้มบาตรไปไปบ้านของตัวเองบ้านเตี้ยๆนะครับบ้านเตี้ยๆนายทุกตะเนี่ยบ้านเป็นเพิงหมาแหงนเนี่ยบ้านเตี้ยๆนะอยู่กับลูกกับเมีย นั้นพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปบ้านเนี่ย จะเข้าไปนั่งได้ยังไงครับ ด้วยอานุภาพของพระเจ้าทำได้ครับ บ้านหลังเล็กๆเนี่ยไม่พอพระเจ้านั่งแล้วครับพระเจ้าพระวรากายใหญ่มากสูงใหญ่มากนะแล้วก็ประตูเล็กๆเองนะพวกเรา เดินลอดเข้าไปเลยแต่พระเจ้านี่ ท่านบอกว่าธรรมดาปกติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะไม่ก้มหัวรอดประตูเข้าไปในบ้านหลังไหนก็แล้วแต่ เรียกว่าไม่เคยก้มหัวให้ใครครับ พระเจ้าจะไม่ก้มหัวรอดประตูเข้าไป จะเดินไปอย่างสง่าผ่าเผยนี่แหละครับ ว่าเวลาพระเจ้าเสด็จดำเนินเข้าไปประตูด้วยอานุภาพของประตูเนี่ยนะประตูก็พื้นดินก็ยุบลง ก็แล้วก็ยืดขึ้นสูงขึ้น นะพระเจ้าจะไม่ได้ไม่ได้ลอดไม่ไม่ก้มนะครับลอดอยู่แต่ไม่ได้ก้มด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า นะ มันก็เสด็จเข้าไปข้างในเนี่ยไม่ใช่รกรุงรังนะฮะ แต่แบบโอ้เท้าสังกาพ่อครัวเนี่ยเนรมิตอย่างดีเลย นะ พอพระราชาก็ติดตามไป นายทุกตะก็เลยนำภัตตาหารมามาอังคาสมาประเคนพระพุทธเจ้า เปิดฝาครอบเท่านั้นแหละครับกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั่วเมืองพระราชาที่ดำรงอยู่ข้างนอกได้กลิ่นอาหาร ออกโชยออกมาจากบ้านก็เลยเข้าใจว่า อาหารที่นายทุกตะทำถวายเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่คนมีบุญธรรมดางั้นเรากลับดีกว่าเพราะว่าพระเจ้าฉันอิ่มแน่นอนไม่ต้องห่วงละก็เลยพากันบริวารกลับไปเลยครับ ดังนั้น พอพระเจ้าฉันเสร็จก็อนุโมทนากถา กับนายทุกตะกับลูกกับเมียนั้น พออนุโมทนาเสร็จก็เลยจะกลับวัด นายทุกตะก็อุ้มบาตรไปส่งพระเจ้าไปถึงวัด ท้าวสักกะคือพระอินทร์เนี่ยก็ คืนร่างเป็นพระอินทร์ นะก็ดลบันดาลให้ ฝนแก้วเกตประการ มีแก้วมณีแก้วบำพานแก้วไพฑูรย์เพชรพลอยเพชรนิลจินดาเป็นต้นเจ็ดประการครับ ตกลงมาเป็นฝน ตกลงมา จริงๆอ่ะตกลงมาแบบไหน นะเพราะทั้งๆที่มี มีหลังคาบ้านเนี่ยแต่ตกลงมาเต็มบ้านของนายทุกตะเลยครับแก้วเจ็ดประการเนี่ยตกลงมา จนเด็กๆในบ้านไม่มีที่นั่งนะฮะ จนแม่ต้องพาจูงลูกออกมาอยู่นอกบ้านเพราะว่าในบ้านมันเต็มด้วยแก้วเกล็ดประการเพราะว่าท้าวสักกะโดนบันดาลให้ ฝนรัตนเกล็ดประการตกเต็มบ้านเลย ไม่รู้ว่าบ้านเล็กบ้านใหญ่ขนาดไหนแต่แต่เต็มบ้านเลยฮะ จนลูกนั้นจนลูกกับเมียไม่มีที่อยู่ นายทุกตะไปส่งพระเจ้ากลับมามาเห็นลูกเมียยืนอยู่นอกบ้าน ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ก็บอกว่า ในบ้านไม่มีที่อยู่เต็มแก้วมณีเต็มไปหมดเลยก็เลยเข้าไปดูก็เห็นจริงดังนั้น นะก็ดีใจมากครับว่าคิดว่าบุญที่เราทำวันนี้ ส่งผลให้เรานี่คือคุณงามความดีที่เราทำในพระอริยเจ้าในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น่าอัศจรรย์จริงหนอดีใจครับ แต่ว่าก็คิดว่าสมบัตินี้ เราได้มา แบบไหนอ่ะ อาจจะ ถ้าชาวเมืองหรือว่าพระราชาได้ยินว่าทรัพย์สมบัติเต็มบ้านเต็มเมืองเราเนี่ยเต็มเต็มบ้านเราเนี่ย อาจจะคิดว่าเจ้าไปขโมยใครมาหรือเปล่าก็เลยไปบอกกับพระราชาไปกราบทูลพระราชาว่า ให้พระองค์นั้นเนี่ยมาขนเอาทรัพย์สินเงินทองของพระองค์ไปเถิดเต็มบ้านเลยว่าอย่างนั้น พระราชาก็เป็นบัณฑิตนะครับพระราชาก็ได้สดับว่า อานุภาพ เกิดขึ้นแล้วบุญเกิดขึ้นแล้วทรัพย์สมบัติเกิดขึ้นแล้วแก่นายทุกตะคงจะเป็นบุญของเขาครับ เราไม่เอาเป็นบุญของใครของมันเอาของใครไม่ได้ครับ ก็เลยบอกว่าฉันไม่เอาของเธอหรอกนะเธอเก็บไว้ใช้สอย นะ นายทุกตะก็ไม่กล้า นะพระราชาก็เลยบอกว่า งั้นเธอต้องการอะไรอีก ต้องการเกวียนไปขนเอาครับ ต้องการเกวียนไปขนเอาเกวียนเอาเท่าไหร่ หนึ่งพันเล่มครับไม่ใช่ร้อยเล่มนะเกวียนน่ะที่จะไปขนทรัพย์สมบัติออกมาเนี่ย หนึ่งพันเล่ม นะพระราชาก็ทำตามนั้นไปขนออกมากองไว้ที่พระลานหลวงที่สนามหลวงเนี่ยกองเท่า ภูเขาเหล่ากาเลยครับทรัพย์สมบัตินั้นน่ะหนึ่งพันเกวียนน่ะ จะไม่โตได้ไงล่ะ แก้วมณีเจ็ดประการเมื่อกองมาแล้วพระราชาก็เป่าประกาศว่าในเมืองนี้มีใครมีทรัพย์สินเงินทองเหมือนนายทุกตะไหมไม่มีชาวเมืองก็บอกว่าไม่มีเมื่อไม่มีแล้ว เขาสมควรจะได้อะไรนายทุกตะควรจะได้อะไรชาวเมืองก็บอกว่าควรแต่งตั้งให้เขาเป็นมหาเศรษฐี นะ พระราชาก็ทำตามนั้นแต่งตั้ง สมัยก่อนเศรษฐีเนี่ยตำแหน่งมหาเศรษฐีพระราชาต้องแต่งตั้งนะครับนะใครมีเงินมากเงินน้อยเนี่ยนะครับ พระพระราชาก็แต่งตั้งนายทุกตะเป็นมหาเศรษฐี ต่อไปนี้ไม่ใช่ทุกตะนะครับนะเป็นมหาเศรษฐีไม่ใช่ไม่ใช่มหาทุกตะ นะเป็นมหาเศรษฐีก็พระราชทานที่อยู่ให้นะเป็นที่อยู่ให้ส่วนหนึ่ง นะครับแล้วก็ ให้มีความสุขสบาย ในการต่อมานายทุกตะก็ทำบุญตลอดจนอายุ ตายไปครับ ตายไปไปเกิดใน เมือง ไม่ไม่ใช่เมื่อกี้พูดถึงพระเจ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลมันพระเจ้าคนละพระองค์กัน นะขออภัยคนละยุคกันเพราะนั้น นายทุกตะคนเนี้ยทำบุญจนสิ้นอายุตายไปไปเกิดเป็น ในท้องของ ธิดาคนโต ของตระกูลอุปถากพระสารีบุตรครับ จะมาเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรอีกแล้วนายสามเณรบัณฑิตเนี่ยฮะ ทำไมสามเณร โดยมากจึงมาเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรครับสามเณรทราบไหม นะ ก็เพราะว่าพระอานนท์ ได้ลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ย นะครับโดยมากประชาชนเนี่ยจะถวายสามเณรให้กับ ให้กับพระอานนท์ พระอานนท์มีความคุ้นเคยรักใคร่กลมเกลียวกับพระสารีบุตร พระสาพระอานนท์ก็จะนำสามเณรเนี่ยมาฝากให้พระสารีบุตรบวชให้ครับ พระพระอานนท์ได้มาทีไรก็จะพาสามเณรเนี่ยมาเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรเพราะฉะนั้น ลูกศิษย์โดยมากทั้งหลายเนี่ย จึงจึงเป็นลูกศิษย์พระสารีบุตรสามเณรนะครับ นายบัณฑิต บัณฑิตนี้ก็เหมือนกันสามเณรบัณฑิตนี้ก็ เมื่อเกิดในท้องของธิดาคนโตของตระกูลอุปถาก ธิดาคนโตนี้นี่มาถึงภพปัจจุบันนะครับชาติปัจจุบันแล้วในเมืองสาวัตถี ก็ ก็แจ้งให้กับพ่อแม่ทราบว่า หนูตั้งครรภ์แล้ว นะ พ่อแม่ก็เลยให้เครื่องบริหารครรภ์รักษาครรภ์ไว้ให้มีอายุยืนมาไม่ให้ไม่ให้ตายในขณะอยู่ในครรภ์เป็นต้นนะครับ เมื่อคลอดออกมาแล้วอย่างนี้ครับมันมี ความแพ้ท้องอยู่ นะวนวาสีติสะเมื่อวานเนี่ยวันก่อนๆเนี่ยแพ้ท้องยังไงนะ อยากกินข้าวปลายาตแล้วก็ไปห่มผ้ากาสาวพัดห่มผ้ากาสายะไปนุ่งไปนั่งอยู่แถวท้ายภิกษุใหม่นู่นนะครับ